สวัสดีครับ NutSuwannate_Trains นะครับ ก็
สถานี
วันนี้ผมแวะมาสถานีรังสิตนะครับก็
กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่
จะเห็นว่าตรงนี้เป็นที่จอดรถ
กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา
มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็นี่ครับเราจะเดินขึ้นสถานีบริเวณนี้นะครับ
The train to ดอนเมือง
สำหรับตรงนี้ครับเป็นบริเวณหน้าสถานีนะครับ ที่ ก็จะมีแผนที่บริเวณสถานีครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางขึ้นสถานีครับ ที่จะมีบันไดเลื่อนพาเราขึ้นไปข้างบนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น นี่นะครับ ตัวอาคารสถานอาคารสถานีเป็นชานชาลานะครับ ที่เราต้องไปซื้อตั๋วก่อนเราถึงจะเข้าได้นะครับ จากบริเวณหน้าสถานีนะครับ ก็จะมีแท็กซี่มี มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ มีแล้วก็นี่ครับรถสองแถวอ้าวมีขบวนรถไฟเข้านะครับ น่าจะเป็นขบวนสอง สองสามสี่นะครับ กรุงเทพสุรินทร์นะครับ ทำขบวนมาด้วย จี เอ สี่ห้าสี่แปด นะครับ เป็นรถธรรมดาขบวนที่สองสามสี่ สุรินทร์กรุงเทพครับ Ordinary Train Number two three four from Surin to Bangkok เอาละครับ น่าจะได้ทางสะดวกแล้วนะครับสำหรับการเดินทางต่อไป ขอบอกแล้ว อ่า
โดยสำหรับวันนี้นะครับก็ผม แวะมาซื้อตั๋วรถไฟนะครับจองตั๋วก็เลยตัดสินใจนั่งรถไฟขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ครับเดี๋ยวจะไปลงที่ชุมทางภาชีครับแล้วก็ กลับมานะครับจากชุมทางบ้านภาชี โดยเริ่มต้นจากที่รังสิตก่อนครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแวะชมขบวน สองสามสี่ กันก่อนนะครับ ขบวน สองสามสี่ ตอนนี้ก็จอดอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ สำหรับทริปวันนี้นะครับผมวางแผนว่าขบวน สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยคาดว่าจะมีที่นั่งนะครับ ขบวนเป็นรถตะพานหินครับกรุงเทพตะพานหิน เป็นรถธรรมดาครับแล้วก็ ค่าโดยสารเบื้องต้นนะครับก็คาดว่าไม่แพงนะครับขบวนนี้ รวมถึงเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าขบวนรถธรรมดาเนี่ย ถึงเป็นรถธรรมดาแต่ก็ไม่ได้จอดทุกสถานีนะครับเดี๋ยวเราจะพาพาไปให้ชมกันครับว่าขบวน สองหนึ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะวิ่งผ่านสถานีอะไรบ้าง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับขบวน สองสามสี่ ออกจากสถานีรังสิต ออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปชมสถานีรังสิตกันดีกว่าครับ ว่าเขาทำอะไรกันตรงไหนบ้างนะครับ
สำหรับเมื่อเราเดินขึ้นบันไดมาครับ ก็ จะ มีทางครับไปยังห้องจำหน่ายตั๋วและห้องประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองของสถานี แล้วก็เดินมานะครับ ก็จะเป็นห้อง จำหน่ายตั๋วนะครับ นี่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นโถงห้องจำหน่ายตั๋ว ที่พักคอยผู้โดยสาร แล้วก็ ตารางขบวนรถนะครับ ตอนนี้นะครับก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พอเราซื้อตั๋วเสร็จ ก็จะเป็นบริเวณที่เราสามารถเข้าไปข้างในนะครับ ไปใช้การโดยสาร สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงครับ แล้วก็อารมณ์คล้ายๆสถานีดอนเมืองครับ ที่บริเวณมุมของทั้งสองฝั่งนี่นะครับ นี่ฝั่งนี้แล้วก็มุมฝั่งนู้นนะครับ จะเป็น บันไดสำหรับลงไปยังชานชาลาของ รถไฟทางไกล นี่ครับทางลงรถไฟทางไกล ครับก็ตอนนี้เกตเปิดแล้วนะครับ แล้วก็เขาจะแจ้งก่อนขบวนรถเข้าประมาณสัก สิบห้า นาทีได้นะครับ แล้วเราก็ลงมาที่ชั้นชานชาลา ข้างล่างนะครับ นี่ โดยสำหรับวันนี้นะครับก็จะ โดยสารขบวน สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพตะพานหินครับ พอลงมาแล้วครับเขาก็จะมีเป็นม้านั่งนะครับ ให้เรานั่งพักคอย รอการโดยสารครับนี่ ซึ่ง ชานชาลาจะแยกกันนะครับ อย่างอันนี้เราจะนั่งรถไฟ ออกกรุงเทพ ไปเราก็ต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ถ้าเข้ากรุงเทพนะครับ ก็ต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ มาแล้วนะครับ ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพตะพานหินนะครับ
สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีครับ ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ครับ ก็มาเข้าสถานีรังสิตนะครับ เป็น
ขบวนรถออกเดินทางแล้วนะครับ
รถธรรมดาขบวนที่ สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพตะพานหิน Ordinary Train Number two one one from Bangkok to ตะพานหิน ครับ ก็ถ้าตามเวลาเนี่ยคือจะต้องมาถึงนาที ห้าสิบสาม ครับ รถจากขบวนเป็น อัสตอมหมายเลข สี่หนึ่งสี่สาม ครับ ผมเองก็ กดถ่ายวิดีโอเกือบไม่ทันครับ มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงนะครับ ก็มาอย่างรวดเร็วมาถึงก่อนเวลาคาดการณ์ครับ ก็จอดพักหนึ่ง แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาคอยอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะครับ ที่สถานีรังสิตเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะคอยยกบันไดนะครับให้ กับผู้โดยสารนะครับ ก็ขณะนี้ออกจากสถานีรังสิตแล้วครับ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีครับ มีขบวนรถกำลังจะวิ่งสวนกันนะครับ เป็นรถด่วนดีเซลรางขบวนที่ เจ็ดสิบสอง อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ Express Rail Car Number seventy-two from อุบลราชธานี to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal เอาละครับมาแล้วครับ ทางด้านซ้ายมือครับก็เป็นจุดสิ้นสุดของทางรถไฟฟ้าสายสีแดงครับ ซึ่งโครงการตอนนี้มาสิ้นสุดณตรงนี้ครับ ถัดมาครับขบวนรถก็วิ่งมาได้สักพักหนึ่งผ่านที่หยุดรถคลองหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นครับว่าขบวน สองหนึ่งหนึ่ง วิ่งผ่านไปเลยครับ ถึงเป็นรถธรรมดาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้จอดทุกสถานีครับ ถัดมาอีกครับก็มาถึงสถานีเชียงรากครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาที ก็วิ่งผ่านอีกนะครับ ก็ถึงสถานีเชียงรากจะใหญ่พอตัวครับ แต่ว่าช่วงเวลานี้ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ไม่จอดนะครับ ก็จะวิ่งผ่านสถานีอีกหลายสถานีไปเรื่อยๆครับ จนสถานีต่อไปที่จะไปจอดครับ ก็เพื่อนๆลองเดาดูครับว่า สองหนึ่งหนึ่ง เขาจะไปจอดสถานีถัดไปสถานีอะไรนะครับ ก็อันนี้ผมก็พยายามถ่ายหลายๆมุมนะครับ ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นแบบ มุมกล้องปกติ มุมกล้องกว้างๆ ให้ได้เห็นรถวิ่ง ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็เขามีการปรับปรุงทางครับอยู่ ก็จะเห็นว่ามีรถนี่ครับอัดหินฝุ่นฟุ้งเลยครับ แล้วก็ปิดทางช่วงนี้ครับ ก็จะมีรถไฟวิ่งสองทางครับ ทางด้านด้านนอกครับ ส่วนรางกลาง โอ้โห ตรงนี้ครับ คือฝุ่นแบบ <laughs> ฝุ่นฟุ้งครับ บอกเลย แบบชะโงกหน้าไปดู แล้วก็ชะโงกหน้ากลับมาครับ บอกเลยว่าอิ่มครับ แล้วก็ถัดมาครับ นี่ครับ รถวิ่งต่อมาผ่านที่หยุดรถนวนครครับ ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง เขาก็ยังวิ่งต่อไปครับ โดยไม่จอดครับ ก็นี่มันรถธรรมดาในคาบรถเร็วชัดๆครับ สำหรับการโดยสารขบวน สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็อ่าโอเคเลยนะครับ อ่า เวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับ วิ่งผ่านสถานีเชียงรากน้อยอีกนะครับ โอ้โห สบายแล้วครับ ก็คือรถธรรมดาขบวนนี้นี่นั่งเรานั่งเราก็วิ่งผ่านนะ เราไม่ต้อง ไม่อาจจะไม่ต้องแบบเฮ้ยทำไมมันหยุดบ่อยอะไรอย่างงี้ครับ ก็ขบวนนี้เวลาโอเคเลยครับ ต่อเรื่องการโดยสารนะครับ สำหรับขบวนนี้การโดยสารถือว่าโอเคเลยครับ ดี มีที่นั่งครับผมตีซะว่าผู้โดยสารประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับ ขึ้นมามีที่นั่งครับ
นี่น่าเป็น
สามารถหาที่นั่งนั่งได้
สายงานก่อสร้างทางรถรถไฟทาง
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับเป็น ไซต์งานก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงครับ
เอ่อรถไฟทางคู่ที่เป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับก็เห็นความคืบหน้าพอสมควรเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ เดินทางออกจากสถานีรังสิตมาเนี่ยครับ ก็คือเริ่มมีตอม่อ
ใหญ่โต
รถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็คือ ผุดขึ้นมา ตามแนวเลยครับ ก็น่าจะมีการดำเนินการก่อสร้างไปเรื่อยๆแล้ว ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับ ตอนนี้ขบวนรถนะครับก็ วิ่ง มาเรื่อยๆครับ ตีโค้งไป แล้วก็นี่นะครับเราจะเห็นว่ามีเสาตอม่อ ของโครงการรถไฟความเร็วสูงให้เราเห็นอยู่ด้วยครับ ครับก็ถัดมาครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาทีครับ ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ถึงสถานีคลองพุทรา ซึ่ง เขาก็วิ่งผ่านอีกเช่นเคยครับ ตั้งหน้าตั้งตาวิ่งผ่านอีกตามเคย ก็ถือได้ว่า เป็นรถธรรมดาที่เรียกว่า ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ขบวนนี้ก็นั่งสบายด้วย แล้วก็รวมถึงเนี่ยครับ ผมเองก็ชอบบรรยากาศรถไฟชั้นสามครับ ก็ได้ชะโงกชมวิว อ่า ตอนนี้เราจะเห็นว่าตอม่อ รถไฟความเร็วสูงครับ ตอนนี้ไปอยู่ทางทิศตะวันออกของ แนวทางรถไฟครับ จากเมื่อสักครู่อยู่ทางทิศตะวันตกครับ ก็จะได้สังเกตเห็นได้ว่าแนวทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเขาก็จะพาดผ่านค่อมไปค่อมมาแบบนี้ครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับ ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง เข้าสู่สถานีบางปะอินครับ ก็จะเป็นสถานีแรกเลยครับ ถัดจากสถานีรังสิตที่ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง วิ่งออกมาครับ แล้วก็มาจอด ก็ถือว่าจอดน้อยอยู่นะครับสำหรับรถธรรมดา ซึ่งสำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ก็ อย่างในคลิปนี้ก็จะ ต้องการจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมารับชม การใช้บริการสถานีรังสิตนะครับ อ่า มีป้ายบอกสถานี ถัดไปนะครับ ก็เป็นสถานีบ้านโพครับ อ่า นอกเหนือจากการใช้ มา แนะนำการใช้สถานีรังสิตแล้วเนี่ยนะครับ ก็ อยากจะพาท่านผู้ชมครับมาขึ้นขบวนรถ เป็นรถธรรมดาขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ขบวนนี้นะครับ ได้มาสัมผัสบรรยากาศการนั่งรถไฟครับ ได้เห็นแบบ เอ่อ รถไฟวิ่งผ่าน ชนบทนะครับ มองท้องทุ่งนารวมถึงได้เห็นว่ารถธรรมดาเนี่ยก็ ไม่ได้ช้าขนาดนั้นครับ ก็คืออย่างขบวนนี้ก็เราจะได้เห็นได้ว่า เอ๊ะ มันไม่ได้จอดทุกป้ายหยุดรถ ทุกสถานีขนาดนั้นนะครับ เขาก็ได้มีการแบ่งสรรจัดสรรครับ ในการที่เข้าจอด อ่า ตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีครับ ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ก็ออกเดินทางต่อครับ ขบวนรถมีการชะลอตัวครับ เห็นตัวประแจข้างหน้า ดูเหมือนว่าจะมีการเบี่ยง อ่า จริงด้วยครับ ก็น่าจะเนื่องด้วยการก่อสร้าง รถไฟความเร็วสูงครับ ทำให้ในช่วงนี้ครับ อ่า ทางที่เป็นทางทางสามนะครับ เลขทางสาม ตอนตั้งแต่นู่นเลยครับ เอ่อ เชียงรากนะครับ จนไปถึง ชุมทางบ้านภาชีครับ ก็ ใช้งานได้ เอ่อ บาง บางช่วงก็ใช้ได้แค่สองทางครับ เป็นต้น ครับ อาจจะอยู่ในเรื่องของระหว่างการปรับปรุงทางก็อีกเรื่องนึงครับ แต่ตอนนี้ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ครับ ก็ออกเดินทางต่อครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการ ปรับพื้นดินเคลียร์ อ่า สิ่งกีดขวางนะครับ สำหรับการก่อสร้าง โครงการรถไฟความเร็วสูง ครับ มาครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยพามาชมบรรยากาศ ริมทางรถไฟครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีท้องทุ่งนาให้ชม นี่ดูจากนี่ครับ มีคู่ฝรั่งเขาก็ นั่งรถไฟมาชมบรรยากาศชมวิวครับ ถัดมาครับ ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ก็เลี้ยวโค้งครับ เข้า ใกล้เข้าสู่สถานีอยุธยาแล้วล่ะครับ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้มาถึง อันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วครับ ก่อนจะเข้าสู่ตัวสถานีอยุธยาครับ ก็เข้าโค้งแล้วก็ ข้ามคลองครับ แล้วเข้าไปจอดยังสถานีอยุธยาครับ และแน่นอนว่าสถานีนี้ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง จอดนะครับ ก็สถานีใหญ่ขนาดนี้ครับ รถโดยสารจอดทุกขบวนอยู่แล้วครับ โดย อ่า ตอนนี้กำลังจะเข้าจอดแล้วนะครับ นี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ถึงสถานีอยุธยาครับ แล้วก็ ผมลืมบอกไปนะครับว่าผมเองเนี่ย นั่งตู้บชส ไม้นี่นะครับ นี่เป็นเก้าอี้ไม้โบราณเลยนะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศสถานีอยุธยาครับ โอ้โห ผู้โดยสารแบบเยอะเยอะพอพอตัวเลยนะครับ สำหรับ บชส เก้าอี้ไม้โบราณเนี่ยเราอาจจะดูว่ามันมันเก่ามาอะไร แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันคลาสสิกนะ แล้วก็อีกอย่างมันนั่งสบายนะครับ มันนั่งสบาย ผมลองนั่งแล้ว คือ คือรู้สึกได้ว่า ตัวเก้าอี้ไม้ครับ ระยะห่างระหว่างเก้าอี้ที่หันหน้าเข้าหากันอ่ะ ผมรู้สึกว่ามัน มัน มันมากกว่าเก้าอี้เบาะรวมอีกนะครับ มันนั่งสบายจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้า ถ้าอากาศไม่ร้อนเนี่ย แบบวันนี้ที่ไม่ ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่เลยเนี่ย มีลมตลอดจากการที่เรานั่งรถไฟแล้วมีลมมาใช่ไหมครับ คือ คือโอเคนะครับ สำหรับผมคือมันเย็นสบายดีแล้วครับ อ่า ตอนนี้ออกจากสถานีอยุธยาแล้วครับ ก็เดี๋ยวมุ่งหน้าต่อไปครับ ซึ่งผมก็จะโดยสารไปลงสถานีชุมทางบ้านภาชีครับ ตอนออกสถานีอยุธยาเนี่ย คือผมชอบอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะมีโค้ง โค้ง โค้งไปทางขวาแบบเนี้ย คือมันจะได้เห็นแบบรถ รถจักร แล้วก็รวมถึงขบวนรถไฟอ่ะตีโค้ง แล้วเราก็ได้เห็นริ้วขบวนทั้งหมดครับ ก็ดูสวยงามดีนะครับถัดไปอีกก็จะเป็นสถานีบ้านม้านะครับ แล้วก็ อ่า มาบพระจันทร์พระแก้วครับ ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าขบวน สองหนึ่งหนึ่ง เขาจอดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเองไปลงชุมทางบ้านภาชีครับ ขบวนนี้จอดอยู่แล้วครับ โห โค้งนี้คือยาวมากครับ ใครแบบชอบฟีลลิ่งแบบรถไฟตีโค้ง ยิ่งถ้าขบวนยาวๆ ผมว่า คือคุณต้องมาชะโงกโค้งนี้เลยครับ ก็คือห้ามพลาดนะครับ คือแบบได้เห็นแบบรถไฟทิ้งโค้งยาวๆครับ จุใจเลยครับ แล้วก็ตรงหน้าเรานะครับ เบื้องหน้าเป็นสถานีบ้านม้าครับ แต่ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ครับ เขาก็วิ่งผ่านไปเลยครับ แล้วก็ถัดมานี่ครับเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนา ซึ่งจริงๆก็จะมีอยู่ทั้งสองฝั่งข้างทางรถไฟครับ แต่ว่าก็สลับถ่ายมาให้ดูครับ ถัดมาอีกครับ นี่ก็จะเห็นได้ว่า โอ้โห ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง เขาก็วิ่งผ่านไปเลยครับ สถานีช่วงนี้ไม่จอดนะครับ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ รถธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเท่าไหร่ อุ้ย ตรงนี้ครับบอกเลย โอ้โห บรรยากาศนาตรงนี้นี่คือแบบ อุ๊ย ดูสวยมากเลย ถ้าใครถ่ายรูปวิวก็อาจจะชอบนะครับ อ่า แต่ว่าใครที่ชอบธรรมชาติผมว่าแค่ได้นั่งรถไฟมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็โอเคแล้วครับ เหมือนได้เราได้แบบมารีเฟรชออกมาจากเมืองอันแสนวุ่นวายครับ นี่แล้วก็มาชมท้องทุ่งนาครับ นี่ บรรยากาศดีสุดๆ ตอนนี้ขบวนรถก็ วิ่งมาจะเข้าสู่สถานีพระแก้วแล้วครับ ตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับ นี่สถานีข้างหน้าเป็นสถานีพระแก้วครับ อ่า ขอมุม กดลงนิดนึงครับ จะได้เห็นแบบฟีลลิ่งแบบ ขบวนรถวิ่งอยู่บนรางครับ แล้วก็ วิ่ง อ่า ผ่านสถานีพระแก้วไปเลยนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่า โอ้โห ออกจากอยุธยาก็คือเขาไม่หยุดที่ไหนเลยครับ ขบวนสองหนึ่งหนึ่ง เขามุ่งหน้า ไปอย่างเดียวครับ ซึ่งเอาโอเค รู้จากสถานีพระแก้วแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็สถานีถัดไปเป็นสถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม บรรยากาศ การโดยสารบนขบวนรถนะครับ เอ้า เดี๋ยวผมจะพาเดินชมขบวนรถครับ ก็ ผมเร่งสปีด หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ พอจะเห็นได้ว่าเนี่ยก็ยังพอมีเก้าอี้ว่างให้เราได้แบบนั่งนะครับ ก็เลยจะเห็นได้ว่าจริงๆขบวนเนี้ยเป็นขบวนที่น่านั่ง ในระดับหนึ่งเลยครับ ซึ่งผมโดยสารวันเสาร์ด้วยนะครับ เป็นวันหยุดนะครับ แต่ถ้าวันธรรมดาผมเองก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าถ้าผมคิดแล้ววันธรรมดามันก็น่าจะมีคนโดยสารน้อยกว่าหรือเปล่าครับ ก็ใครมีข้อมูลก็มาให้ ข้อมูลให้ความรู้ความคิดเห็นกันได้ครับ แล้วก็เดินมาจนถึงหน้าขบวนครับ เป็น รถจักรนี่ครับ อัสตอมหมายเลข สี่หนึ่งสี่สาม ครับ ทำขบวน โอ้โห สีใหม่กริบ กระจกใสวับครับ ก็พาเดินทาง พาเราเดินทางมา ซึ่งผมก็จะโดยสารไปลงที่สถานี ชุมทางบ้านภาชีนะครับ สถานีถัดไปนี้เองครับ ส่วนขบวนนี้ครับ ก็จะ ไปจนถึงปลายทางตะพานหินเลยนะครับ นี่ครับ เข้าย่านสถานีชุมทางบ้านภาชีแล้วครับ เห็นตู้น้ำมันครับ ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนี่อีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งตะวันออกก็เป็นตัวอาคารสถานีชุมทางบ้านภาชีครับ แล้วก็มีผู้โดยสารที่ยืนยืนรอรับการโดยสารครับ ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง เขาก็จอดที่สถานีชุมทางบ้านภาชีคือแบบ พักใหญ่เลยนะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจครับว่าเพราะอะไรครับ ก็โหผมเห็นได้ว่า สามนาทีบวกๆแล้วครับ แล้วผมก็ได้คำตอบครับ เพราะว่าเวลาออกของขบวนนี้ครับ จากสถานีชุมทางบ้านภาชีครับ คือเวลา สิบสี่ ห้าสาม นะครับ ขบวนรถมาถึงก่อนเวลาครับ โอ้โห จอดรอเวลาออก โอ้โห เวลาดี ดีโคตรนะครับ ดีจัดนะครับ ก็ถือว่า โอ้ เป็นรถธรรมดาที่ทำเวลาได้ดีนะครับ นี่แหละครับ เป็น สิทธิประโยชน์นะครับของรถไฟทางคู่ครับ ซึ่ง ในช่วงนี้ ช่วงทางตอนนี้ครับ ก็คือมีความพิเศษนะ เป็นทางรถไฟทางสามเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง จอดรอเวลาออกครับ รอออกตามเวลา โอ้โห ของจริงครับ อ่า ตอนนี้อัลสตอม สี่หนึ่งสี่สาม หก พขลเขาจอดเป๊ะมากเลยครับ จอดตรงสะพานลอยพอดี ได้ร่มพอดีเลยครับ ก็ เห็นแล้วก็โอเคครับ โห เขาเล็งไว้เป๊ะมาก สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผมจะถ่ายจนถึงขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ออกจากสถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปถัดไปครับ ก็คือพาเดินชม อ่า โดยรอบของสถานีชุมทางบ้านภาชีคร่าวๆนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นดูขบวนรถไฟที่สถานีชุมทางบ้านภาชีอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นขึ้นโดยสารกลับรังสิตนะครับ ขึ้นรถไฟ ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีครับ ขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ได้รับสัญญาณปล่อยขบวนรถแล้วครับ อ่า ก็ออกตามเวลาของเขาเลยนะครับ โอ้โห เวลาดีมากนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ก็ไม่ได้นั่งรถไฟมาพักใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้มีคลิป เอ่อ การนั่งรถไฟมาเยอะสักเท่าไหร่ครับ ก็เผื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านจะได้เปลี่ยนบรรยากาศการรับชมบ้างนะครับ จากการที่ชมคลิปผมดักรถไฟอยู่ เป็นประจำนะครับ ทีนี้จะเปลี่ยนมาเป็นนั่งรถไฟบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เราเบื่อนะครับ ทั้งผู้ชมแล้วก็ผมด้วยครับ ครับขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ก็ออกเดินทางเป็นที่เรียบร้อย มุ่งหน้าสู่เส้นทางสายเหนือต่อไปครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ